วันนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยมางานเปิดตัวจอซัมซุงซึ่ง Speedcom จะพามาดูว่ามีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้แบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ ก็เป็นกลุ่ม Smart ที วี กับกลุ่ม gaming รายละเอียดสเปคราคาโปรโมชั่นยังไงก็เดี๋ยวจะพากันไปดูนะครับไปไปดูรายละเอียดกันเลย ที่งานซัมซุงวันนี้นะครับก็เขามีเปิดตัวจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมด สาม ซีรีส์นะครับ โดยที่ หลักๆเลยเนี่ยเขามีชูไอตัวฟีเจอร์อัจฉริยะนะด้วยมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้ร่วมกับจอนะเพื่อ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วก็ การใช้งานของลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ โดยที่หลักๆเนี่ยเขามีแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกคือเรียกว่า Odyssey โอ แอล อี ดี นะครับ เป็นจอมอนิเตอร์ที่ใช้สำหรับการเล่นเกมก็จะมาแรงเรื่องสเปคนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่ สอง คือ Smart Monitor เป็นจอสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปสำหรับเน้นความบันเทิงหรือว่าการทำงาน และก็ส่วนสุดท้ายนะครับ คือ Viewfinity เป็นจอมอนิเตอร์ที่สำหรับใช้งานด้านกราฟิก หรือว่าเน้นการทำงานเป็นหลัก เรามาเริ่มกันตัวซีรีส์แรกเลยนะครับ เป็นตัวจอ gaming นะเขาชื่อรุ่นว่า Odyssey โอ แอล อี ดี เขาเนี่ยออกมา สอง รุ่นด้วยกัน โดยที่รุ่นแรกก็คือรุ่น จี หกสิบ เอส ดี นะฮะรุ่นนี้จะมีขนาดหน้าจอเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นิ้ว โดยที่ความว้าวของมันก็คือตัวเฮิร์ตของมันครับ ก็คือด้วยจอ โอ แอล อี ดี และชัดแล้วนะ แต่ว่าสามารถดันเฮิร์ตได้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตรุ่นที่ สอง ก็คือเป็น สามสิบสอง นิ้ว ชื่อรุ่นว่า จี แปด นะครับ สั้นๆ ตัวนี้ด้วยความจอใหญ่นะเฮิร์ตก็จะดันได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตบวกกับจอ โอ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน โดยที่มอนิเตอร์การเล่นเกม สอง รุ่นนี้โดดเด่นอยู่แล้วด้วยเทคโนโลยีของตัวความเป็น โอ แอล อี ดี สีชัดมากแล้วก็สวยมากนะฮะ แล้วก็เขามีเทคโนโลยีใหม่ที่มาพร้อมกับเขาเรียกว่าสำหรับสายเล่นเกม หรือว่าสายที่อยู่หน้าจอนานๆนะเพราะว่าด้วยความจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมันไม่ได้เจาะจงว่าคุณต้องเล่นเกมอย่างเดียวคุณจะนั่งดูหนังหน้าคอมดู Netflix หรือว่าทำงานก็ยังได้เลยนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีที่เขามาเนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่ากันจอ burn นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้จอใช้งานได้นานขึ้น มันเป็นเทคโนโลยีของจอซัมซุงนะฮะโดยที่เขาทำความร้อนเนี่ยเหมือนกระจายความร้อนได้ดีมากถึง ห้า เท่านะถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง คุณภาพของจอเนี่ยต่อมาก็คือโอเค ด้วยความเล่นเกมเขาต้องมี FreeSync อยู่แล้ว ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่า FreeSync Premium Pro ที่จะแก้ปัญหาเรื่องความหน่วงความกระตุกหรือว่า frame rate smooth ขึ้นนะฮะแล้วก็เขามีเทคโนโลยีที่รักษาความแม่นยำของสี แล้วก็ลดการสะท้อนของแสงหน้าจอได้นะเพื่อการมองให้เห็นชัดขึ้นในการเล่นเกม แล้วก็มี Core Lighting Plus นะฮะที่เอาไว้ sync กับหน้าจอเพื่อเพิ่มประสบการณ์ความบันเทิง แล้วก็ด้วยจอตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับมีความสว่างถึง สองร้อยห้าสิบ nit ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องความสว่างเลย ส่วนต่อมานะฮะก็คือตัวรุ่น สามสิบสอง นิ้วนะหรือรุ่น จี แปด ตัวเนี้ยความสว่างก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ nit เท่ากัน แต่ว่าพิเศษเขาก็จะมีหน่วยประมวลผล เอ็น คิว แปด เอ ไอ Gen สาม เขาจะเป็นตัว เอ ไอ ที่ช่วย upscale ภาพให้ความละเอียดเนี่ยมันใกล้เคียงกับ สี่ เค ที่สุด เพื่อให้ทุกคนที่สัมผัสประสบการณ์ผ่านหน้าจอเนี่ยได้คุณภาพที่สูงกว่าใน Gaming Hub ของ Samsung หรือว่าแอป Smart ที วี ของ Samsung ซึ่งด้วยตัวจอเนี่ยก็บางมากๆนะฮะ โดยที่ราคาของเจ้าทั้ง สอง รุ่นนี้นะก็เริ่มต้นตัวแรก ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะอยู่ที่ สามหมื่น มื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัว สามสิบสอง นิ้วเนี่ยก็คือตัว จี แปด อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ โดยที่ถ้าสมมติเป็นตัวแพงเนี่ยก็จะมีแถมฟรีตัว Samsung Portable เอส เอส ดี ก็คือ External Hard Disk นั่นแหละที่เป็น เอส เอส ดี นะฮะหนึ่งเทราไบต์มูลค่า หกพันเก้าสิบ บาทเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวซีรีส์ Smart Monitor นะฮะก็เขาออกมา สอง รุ่นด้วยกันก็คือ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หรือว่ารุ่น ดี เอ็ม ห้า นะครับแล้วก็ สามสิบสอง นิ้ว หรือว่ารุ่น ดี เอ็ม เจ็ด โดยที่ตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยจะมีความชัดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับแล้วก็ตัว สามสิบสอง นิ้วเนี่ยมีความชัดถึง โฟร์ เค เลย ตัว Smart Monitor เนี่ยครับจะถามว่าเหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานเพื่อความ entertain หรือว่าคนที่ต้องใช้ความ flexible ในการใช้หน้าจอทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับการประมวลผล เอ ไอ เพราะฉะนั้นเสียงและภาพเนี่ยก็จะคมชัดขึ้นด้วยด้วยการช่วยเหลือของ เอ ไอ นะฮะแล้วก็มี processor เอ็น คิว เอ็ม เอ ไอ เพื่อยกระดับภาพและเสียงให้คมชัดขึ้น และยังมีฟีเจอร์ Active Voice Amplify Pro ช่วยตรวจจับเสียงรอบข้างนะเพื่อปรับระดับเสียงของลำโพงให้คมชัดขึ้น เหมือนกับว่าถ้าสมมติมีเสียงหลาย ๆ เสียงเข้ามาพร้อมกันเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะช่วยแยกเสียงให้ฟังชัดมากขึ้นนะครับต่อมาก็มี สามร้อยหกสิบ Audio Mode จับคู่กับ Galaxy Earbuds ได้นะฮะแล้วก็มีกล้องในตัวสำหรับคนที่จะใช้งานวิดีโอคอลหรือว่า conference ต่าง ๆ ในการทำงานนะครับรวมถึงใช้ Samsung DeX ได้ด้วยนะใช้ต่อกับมือถือ แล้วก็มีฟีเจอร์ Workout Tracker เอาไว้จับคู่กับ Galaxy Watch เพื่อสำหรับแสดงข้อมูลการออกกำลังกาย หรือว่าสุขภาพของคุณเรียลไทม์และไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับมันเป็น Smart Monitor ที่สามารถมีแอปพลิเคชันของ Samsung ในตัวมันเองที่สามารถ tracking หรือว่า Control Smart Home ในบ้านของคุณได้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัว Smart Monitor เนี่ยการใช้งานเนี่ยถ้ามองในภาพรวมก็โอเค หลักๆคือ Entertainment นะเพราะว่ามันใช้ดูในสิ่งต่างๆ เป็น Smart App แต่ว่าในเชิงลึกเราสามารถต่อจอในการทำงานในชีวิตประจำวัน หรือว่า Control ภาพรวมของบ้านเราผ่าน Smart Home หรือว่าสุขภาพ โดยที่เจ้า Smart Monitor สอง รุ่นนี้นะครับ ราคานี่คือจับต้องได้สุดๆ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วครับหรือว่าตัว เอ็ม เจ็ด เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว สามสิบสอง นิ้ว หรือว่า ดี เอ็ม เจ็ด ที่ความชัดถึง โฟร์ เค เนี่ยราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ แล้วก็มาในซีรีส์สุดท้ายนะครับคือ Viewfinity นะครับ Viewfinity Series เนี่ยเป็นจอมอนิเตอร์สำหรับคนที่ทำงานจ๋าๆโดยเฉพาะเลยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นทำงานกราฟิก หรือว่าทำงานในชีวิตประจำวันครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาถูกเขาพัฒนามาให้เหมาะกับคนทำงานสายครีเอทีฟมีทั้งหมด สอง รุ่นก็คือรุ่น เอส แปด กับรุ่น เอส หก นะฮะ จุดเด่นของตัวซีรีส์นี้เนี่ยคือเขาทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีการใช้สารเคมีในการประกอบพลาสติกเลย แล้วก็จอภาพมีขาติดตั้งได้ง่าย รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ และการแสดงผล หนึ่งพัน ล้านสี หนึ่งพัน ล้านสีนะ ไม่ได้ฟังผิด ผสมกับเทคโนโลยี Intelligent Eye Care ก็คือเขารองรับเลยว่าลดความเมื่อยล้าของดวงตา เวลาคุณทำงานต่อหน้าจอเป็นเวลานานๆนะแล้วก็ด้วยการใช้งานเนี่ยตัวนี้ด้วยเอกลักษณ์ของเขาอีกข้อหนึ่งคือตัวเรียกว่าสาย Type C หนึ่งเส้นจบทุกอย่างก็คือสมมติเป็นการทำงานที่วางจออยู่บนโต๊ะทำงาน คุณเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งปึ้งเสียบ Type C จากจอเข้าคอมภาพออกชาร์จแบตได้เลย โดยที่ไม่ต้องพยงพยางบนโต๊ะนะฮะก็ สุดท้ายนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปลองนั่งเล่นมาด้วยตัวเองอะข้อหนึ่งเลยดีไซน์ทุกซีรีส์สวยมาก เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลยฮะไม่ใช่แค่เอาไว้ใช้งานอย่างเดียว แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีนะครับ สีสวยสุดๆ ก็คือผมนั่งเล่นตัวจอ โอ แอล อี ดี ที่เป็นตัวเกมเนี่ย ภาพชัดมากสวยมาก แล้วก็สีดำนี่ก็คือมืดตื้อดำมากสี contrast สวย แล้วก็ทำให้ภาพเขาดูมีมิติขึ้นนะครับ มีใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถมาดูตัวจริงได้ที่สาขาของ Speed นะครับ หรือว่าทักมาสอบถามได้อ๋อสุดท้ายละก็ฝากร้านหน่อยนะฮะก็โอเค ดับเบิลยู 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 ดอท speedcom dot co dot th นะครับหรือว่า Facebook SpeedCom หรือว่าถ้าอยากดูจอหรือว่าอยากกดสั่งซื้อเนี่ยก็ตามลิงก์ข้างล่างได้เลย โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเปิดตัวสินค้าซัมซุงที่เราพามาดูกันในวันนี้ ก็อย่างที่บอกนะมีรุ่นทั้ง smart ทั้ง gaming ให้ให้ลูกค้าเลือก แล้วก็โปรโมชั่นที่แถมตัว เอส เอส ดี ก็ยังไงก็ถ้ามีอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาที่ทางเพจ SpeedCom ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆ หรือว่าไปสอบถามที่หน้าร้านสาขาเราก็ได้ในทุกสาขา ก็ทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากดูสินค้าอะไรหรือมีความเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์หรือว่ามาพูดคุยกันได้ครับขอบคุณครับ